โลกยุคดึกดำบรรพ์ การผจญภัยของไดโนเสาร์ โลกดึกดำบรรพ์ รุ่งอรุณในป่า ยามรุ่งอรุณ ป่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ค่อยๆ ตื่นขึ้น แสงสีทองของอาทิตย์แรก ส่องทะลุหมอกหนาและยอดไม้สูงเสียดฟ้า แบรคิโอซอรัสผู้ยิ่งใหญ่ ยืนตระหง่าน กินใบไม้สูงอย่างสงบ นี่คืออาณาจักรที่ชีวิตกำลังเบ่งบาน ท่ามกลางความเงียบสงัดของธรรมชาติ แม่น้ำใสดุจคริสตัล แม่น้ำสายกว้าง ไหลทอดตัวผ่านผืนป่า น้ำใสสะท้อนแดดยามเช้าเป็นประกาย ไทรเซราทอปส์ตัวใหญ่ ก้าวลงน้ำอย่างระมัดระวัง เงาสะท้อนของมันเคลื่อนไหวบนผิวน้ำ สร้างภาพงดงามเกินบรรยาย ขณะที่ฝูงปลาโบราณว่ายแหวกสายธารที่นิ่งสงบ การซุ่มโจมตีของนักล่า แต่ไม่ใช่ทุกมุมของป่าที่ปลอดภัย ท่ามกลางเฟิร์นสูง เวโลซิแรปเตอร์กำลังซ่อนตัว ดวงตาคมกริบ จับจ้องไปยังฝูงฮาโดรซอร์ที่ไม่ทันระวังภัย ทุกการเคลื่อนไหว ทุกลมหายใจ คือการรอคอยวินาทีแห่งการโจมตีน้ำตกในป่า เสียงคำรามของน้ำตกดังก้องไปทั่วหุบเขา ละอองน้ำฟุ้งกระจายดุจม่านหมอก เฟิร์นและมอสปกคลุมโขดหินหนาทึบ ไดโนเสาร์กินพืชอาบน้ำและดื่มกินอย่างสบายใจ ท่ามกลางแสงแดดที่ส่องลอด เกิดเป็นรุ้งกินน้ำเหนือผืนน้ำอย่างน่าอัศจรรย์คำรามสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ประกาศอำนาจสูงสุดของมันในโลกยุคดึกดำบรรพ์ ดอนโรยยามเช้าไม่ใช่เพียงความสองงอบอ ราชันแห่งนักล่า ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ปรากฏกายจากหมอกหนาทึบ เสียงคำรามสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ประกาศอำนาจสูงสุดของมันในโลกยุคดึกดำบรรพ์ เทโรซอร์บิน เหนือยอดไม้สูงตระหง่าน ฝูงเทอโรซอร์กางปีกบินนวล เงาของมันทอดลงบนผืนป่าเบื้องล่าง เสียงปีกกระพือก้องไปกับสายลม ราวกับครอบครองท้องฟ้าทั้งผืน สัตว์กินพืชกินหญ้า ท่ามกลางป่าทึบ สัตว์กินพืชใช้ชีวิตอย่างสงบ สเตโกซอรัส และแองคิโลซอรัส เล็มหญ้าและเฟิร์นอย่างไม่เร่งรีบ